สวัสดีครับลุงเพิกจะพามา แนะนำวิธีการรักษา ใบเหลืองนะครับ ใบเหลืองที่มันแตกกิ่งออกมาใหม่นะครับนี่นะครับ ต้นมะเขือนี้ก็ประมาณสัก สิบ สิบกว่าวันนี้ได้นะครับต้นมะเขือนี้ประมาณสิบกว่าวันนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ พามาชมสวนเกษตรของลุงเพิกนะครับนี่นะครับ ดูดูต้นนี้นะครับต้นนี้มันจะออกใบสีเหลืองๆนะครับที่มันแตกกิ่งออกมาใหม่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการ รักษามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับมาดูนะครับ นี่นะครับ เวลาถ้ามันเป็นใบเหลืองๆเหลืองๆแบบนี้นะครับ ถ้ามันโตขึ้นมามันจะแตก กิ่งออกมาแล้วมันจะเป็นเหลืองด่างนะครับเป็นเหลืองด่างแล้วมันจะไม่ค่อยดกเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการรักษานะครับ นะครับ นี่นะครับ นะครับมาดูกันนะครับ นะครับนี่มันอายุก็ประมาณสักสิบกว่าวันนะครับเพิ่งใส่ปุ๋ยรดน้ำได้ ได้ครั้งสองครั้งนะครับ นี่นะครับ การเจริญเติบโตของมันแล้วเรามาดูพลิกดูข้างหลังนะครับนี่นะครับ นะครับ <coughs> มันจะมีเกือบหมดทุกต้นนะครับนี่ครับ สังเกตดูนะครับมันจะมีเกือบหมดทุกต้นนะครับนี่ครับข้างล่างก็ยัง ดินนี้ก็ยังเขียวเขียวปุ๋ยอยู่นะครับ นะครับ นี่ครับ มันจะเหลือง ด่างๆนะครับมันจะเหลืองด่างๆออกมานะครับ ตรงนี้พวกนี้เราก็ต้องรีบรีบรักษานะครับถ้าไม่รีบรักษานี่มันจะลามนะครับ มันจะลามไปทั่วเลย นะครับ ถ้ามันลามไปทั่วแล้วมันก็จะรักษายาก นะครับแต่ตอนนี้เราก็ต้องหาวิธีรักษากันก่อนนะครับนี่ครับโรคใบเหลืองอย่างนี้นะครับนะครับ นะเวลามันออกมาใหม่อย่างนี้นะครับ นี่นะครับแล้วถ้ามันเป็นใบหยิกๆงอๆนะครับ ถ้าเป็นใบหยิกงอๆนี่มันจะมีเพี้ยเพี้ยขึ้นมานะครับนี่ครับมันจะเริ่มเริ่ม เริ่มใบงอมานิดๆแล้วนะครับนี่นะครับ นะครับผู้ชมดูนะครับ มันจะเริ่มใบงอมาหน่อย ถ้ามันใบงอมาหน่อยนึงนี้มันจะเริ่มมีเพี้ยไอ้เขียวๆขาวๆขึ้นมาจับแล้วนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับตัวเพลี้ยครับนี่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  นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะจะมาทำการฉีดเพี้ยนะครับนี่ครับ นะครับ นี่มันมันจะมีการ นะครับเห็นไหมครับมันจะเริ่มมีเพี้ยขึ้นมาจับนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ เพี้ยตัวนี้มันจะ ดูดนะครับดูดกินน้ำของใบนะครับ ดูดกินน้ำของใบ พอมันดูดกินน้ำไปเยอะๆแล้วมันก็ใบและเรามันก็จะเริ่มหดเหี่ยวลงแห้งลงนะครับ เราก็ต้องรีบทำการรักษาก่อนนะครับนี่นะครับ ถ้ามันดูดกินเยอะๆมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับมันกำลังเพี้ยกำลังลงนะครับ นี่นะครับเราก็ต้องรีบทำการรักษาโดยเร็วนะครับ นะครับนี่นะครับ ใบมันจะเป็น เหลืองๆเนี่ยนะมันสาเหตุของการที่มันเป็นใบเหลืองๆนะครับ ใบเหลืองๆด่างๆนี้นะครับ สาเหตุของมันก็คือว่า ดินดินที่เราปลูกเนี่ยนะครับเราไม่ได้ทำการ ฆ่าเชื้อมาก่อน นะครับนี่นะครับ สังเกตดูนะครับ นี่นะครับสังเกตดูนะครับนี่ครับมันจะเป็นเหลืองๆด่างๆนี่เราเราไม่ได้ฆ่าเชื้อมาก่อนนะครับแล้วเราเอามาปลูกเลย นะครับ พอเวลาเราปลูกปุ๊บมันก็จะแตกกิ่งออกมานะครับใส่ปุ๋ยแล้วมันแตกกิ่งออกมามันจะเหลืองด่างไปหน่อย มันจะลามลามไปหน่อยนะครับนี่ครับเราเรามาดูต้นนี้นะครับ ดูต้นนี้ที่เราปลูกใหม่นะครับนี่เห็นไหมครับมันก็จะเหลืองเหลืองด่างๆออกมาเรื่อยๆนะครับ เราก็ต้องรีบทำการ รักษาแล้วมาดูต้นต้นถัดไปนะครับ นี่ ถัดไปมันแตกกิ่งออกมามันก็เหลือง มันจะมีเหลืองเกือบหมดทุกต้นเลยนะครับเนี่ย เนี่ย แล้วมันก็จะมีเพี้ยนี่นี่นี่ตัวสำคัญ เขาเรียกเพี้ยจักจั่น นะครับไอ้พวกเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยนะมันตัวที่มันดูดกินใบ นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการฉีดพ่นฆ่าเชื้อนะครับ และก็ฆ่าเพี้ย นะครับ เรามาดูต้น เรามาดูต้นถัดไปกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ต้นถัดไปมันออกมามันก็เป็นเหลืองๆด่างๆอย่างนี้นะครับนี่นะครับ สังเกตดูนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ มันก็เป็นเหลืองๆด่างๆมันมีแทบโอ้โห ที่มันแตกกิ่งออกมาใหม่นี้มันมีแทบเกือบหมดทุกต้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการรักษากันนะครับ นะครับ อันนี้คือมะเขือปลูกใหม่นะครับ มะเขือปลูกใหม่ของ ลุงเพิกทำสวน นะครับนี่นะครับมะเขือปลูกใหม่นะครับเดี๋ยวลุงเพิกให้ดู นะครับ นะครับ อันนี้ก็อายุของการ เพาะปลูกนี่ก็ประมาณสิบ สิบกว่าวันนะครับ สิบกว่าวันยังไม่ถึงเดือนนะครับยังไม่ถึงเดือนอันนี้ได้สิบกว่าวัน นะครับนี่นะครับมาดูต้นนี้นะ เนี่ย มันก็จะเป็นเหลืองๆด่างๆออกมาแทบทุกต้นเลยนะครับ เนี่ยมาดู มาดูแปลงนี้ก่อนนี่นะครับสังเกตดูนะครับนี่นะครับ มันจะเป็นเหลืองๆด่างๆนะครับ อันนี้มันเป็นพริกเอ่อ เขาเรียกมะเขือเปราะเจ้าพระยานะครับ แต่ไม่รู้เป็นพันธุ์อะไรนะครับเพราะว่าผมซื้อมาจาก ตลาดนัดนะครับที่เขาวางขายพันธุ์พันธุ์มันวางขาย นะครับ ก็เลยซื้อมาลองปลูกดูนะครับ นะครับ มันเป็นต้นเขาเรียกต้นอะไรต้นเขียวเขียวอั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 วเขียวมากนะครับกว่ามันจะฟื้นตัวได้เราเอามาปลูกทีแรก มันก็จะบัดซบไปงอไปต้นไหนก็ตายไปเยอะนะครับ อืม แล้วมันก็จะมี แล้วมันก็จะมีพริกด้วย นะครับแต่เราก็มาดูมะเขือกันก่อน นะครับนี่นะครับ มันใบมันจะเริ่ม หดเหี่ยวลงแล้วนะครับนี่นะครับเพราะว่าสาเหตุที่มันหดเหี่ยวลงมันจะมีเพี้ยจักจั่นนะครับ มันจะค่อยๆดูดกินใบมัน นะครับดูดกิน น้ำบนใบมันน่ะนั่นน่ะเนี่ยเนี่ย เนี่ยมันจะเริ่มลงมาแล้วนะครับ นี่นะครับ เนี่ยมันจะมีแมลงมาดูดกินใบของมันให้มัน <coughs> ให้มันหดเหี่ยวลงนะครับนี่ครับมันจะมีเพี้ยมานะครับมันจะเริ่มมานะครับแต่ว่าถ้ามันเยอะๆ ถ้าเพี้ยมาเยอะๆนี้นะครับมันจะรักษาไม่ได้ นะครับเราก็ต้องรีบ ทำส่วนผสมฉีดยาไปก่อนนะครับ อืมนี่นะครับเราก็มาดูกันนะครับดูสวน นี่รู้สึกว่ามันโตเร็วนะครับอายุก็ประมาณสิบกว่าวันนะครับเพิ่ง นี่นะครับ <coughs> วันนี้จะทำการรดน้ำด้วย นะครับ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเราจะมี คลิปดีๆมา ฝากให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันนะครับสำหรับลุงเพิกทำการเกษตรนะครับ อันนี้เป็นเกษตร ใหม่ นะครับเพิ่งหัดเริ่มปลูกใหม่นะครับผม ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ